สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ โปรแกรมจิตมิราเคิลฉบับจิตวิญญาณ โดยครูแม่ต่ายพลังแห่งชีวิต ด้วยชุดคำสั่งจิต ถึงการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณ เพื่อปล่อยวางและรู้ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีสำหรับคุณ ทุกคนสามารถฟัง แล้วก็หลับไปได้เลย และจงปล่อยให้คำเหล่านี้เป็นของคุณเอง ปล่อยให้มันจมลงไปในบรรยากาศที่สั่นสะเทือน และปรับทุกเซลล์ในร่างกายมนุษย์ของคุณ ได้ตั้งโปรแกรมจิตใจของคุณใหม่ ในขณะที่คุณนอนหลับ และปล่อยให้คำพูดเหล่านี้ ช่วยให้คุณจัดการกับอารมณ์เชิงลบใดๆ ช่วยให้คุณปล่อยวาง และปลดปล่อยสิ่งต่างๆออกไปให้หมด เอาล่ะค่ะ เมื่อคุณพร้อม โปรดหาตำแหน่งที่สบาย และหลับตาลง พร้อมกับหายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ สัก3 ครั้ง หายใจเข้า หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ฉันยอมจำนนต่อสถานการณ์นี้ ให้กับแหล่งที่มาต้นกำเนิดของฉัน ฉันยอมจำนนต่อสถานการณ์นี้ ให้กับจักรวาล ฉันขอมอบสิ่งนี้ให้กับคุณด้วยความเต็มใจ สำหรับฉันแล้ว ฉันปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น หากมีสถานการณ์หรืออะไรที่ดีกว่าที่จะอยู่ภายในใจฉัน จากนั้น ฉันก็ปล่อยสิ่งนี้ และให้พื้นที่กับคุณได้แสดงให้ฉันเห็น ฉันยอมจำนนต่อแผนการทั้งหมดของฉันกับคุณแล้ว ฉันปล่อยความคิดที่แน่นอนทั้งหมด เกี่ยวกับวิธีที่ควรจะเป็น ฉันให้มันกับคุณตอนนี้ ฉันผ่อนคลาย ฉันปล่อยให้ไปแล้ว ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ คุณอยู่ภายในตัวฉัน และอยู่รอบๆตัวฉัน ฉันรู้ว่าแผนการของฉันยอดเยี่ยม และคู่ควรเป็นอย่างยิ่ง ฉันรู้ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ฉันเห็นว่าคุณอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่าในใจฉัน ฉันเรียนรู้มากมายผ่านกระบวนการนี้ และฉันเพลิดเพลินกับการเดินทางเพื่อปลดปล่อยการต่อต้าน หรือความต้านทานภายในตัวฉัน ในขณะที่ฉันเดินทางไป ฉันปลดปล่อยมันทั้งหมดให้คุณ และเชื่อว่าสิ่งที่ดีที่สุดกำลังเกิดขึ้นสำหรับฉันแล้วในตอนนี้ แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจก็ตาม แต่ฉันก็เชื่อใจคุณ จิตวิญญาณของฉัน Higher Self ของฉัน จักรวาล และฉันวางใจว่าคุณจะพาฉันเดินทางไปได้ตลอด พร้อมๆกับดูแลฉันเสมอ ฉันเชื่อว่า มุมมองของคุณนั้นยิ่งใหญ่และกว้างกว่าของฉันมาก คุณสามารถเห็นได้ว่าพลังงานทั้งหมดของคุณไหลผ่านทุกสิ่ง และแม้ว่าฉันอาจจะคิดว่านี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ ด้วยความเข้าใจและประสบการณ์ในปัจจุบันของฉัน แต่ฉันก็รับรู้ว่า คุณอาจจะมีอย่างอื่นในใจฉัน ที่มันคงจะดีกว่าที่ฉันปรารถนาเอง เพราะฉันรู้ว่า คุณมีความสนใจสูงสุดภายในตัวฉัน คุณมีความสนใจสูงสุดในใจฉัน ฉันจึงปล่อยวาง และเชื่อใจคุณ และส่งมอบให้คุณตอนนี้ ฉันเปิดรับความเป็นไปได้ ที่จะมีทางเลือกอื่นๆอีกทางหนึ่งเสมอ ฉันรู้ว่า มีโอกาสที่นี่ โอกาสสำหรับสิ่งใหม่ๆ โอกาสดีๆมากมาย ดังนั้น ฉันจึงปล่อยวาง และให้รายละเอียดทั้งหมดแก่คุณ ฉันรู้ว่า ในบางครั้งที่ฉันรู้สึกกลัวทั้งหมดที่ฉันคิดในทางใดทางหนึ่ง มันเป็นเพียงความกลัวที่จะพูดออกมา แต่ฉันเลือกรัก ฉันเลือกความรัก และความไว้วางใจ ฉันเลือกที่จะเชื่อใจคุณ เชื่อว่าชีวิตอยู่ที่นี่เพื่อฉัน ฉันสามารถปล่อยวางความจริงที่นี่ ที่ฉันพยายามทำให้เกิดขึ้นได้ และยอมจำนนต่อกระแสการไหลอันศักดิ์สิทธิ์และสวยงามของคุณ สถานการณ์นี้ทำให้ฉันมีความชัดเจนมากเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันชอบ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ทราบเรื่องนี้ ฉันรู้สึกขอบคุณที่ชีวิตของฉันน่าอัศจรรย์ขึ้นเรื่อยๆ ฉันเชื่อในมุมมองของคุณ ฉันให้ความคิดและความรู้สึกทั้งหมด เกี่ยวกับสถานการณ์นี้กับคุณ ฉันยอมจำนน และให้คุณนำทาง ปลดปล่อยการต่อต้านของฉัน ฉันเป็นผู้สร้างที่ทรงพลัง และฉันรู้ว่า สิ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสร้างเช่นกัน ปล่อยวางในสิ่งดีงามสูงสุด สำหรับชีวิตฉัน และชีวิตของผู้อื่น เมื่อฉันปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นอย่างที่เป็นอยู่ โดยไม่ต่อสู้กับพวกเขา ทดแทน หรือพยายามบังคับให้เข้าที่ เมื่อฉันปล่อยให้มันเป็นอย่างที่มันเป็นอยู่อย่างสมบูรณ์ จากนั้น ฉันก็จะได้อยู่ในตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งของการเปลี่ยนแปลง ที่ฉันจะก้าวขึ้นไปที่นั่น สถานที่แห่งใหม่ ที่ฉันสามารถรับขั้นตอนต่อไปได้ รู้สึกว่าเป็นที่นี่ ที่ที่ฉันชัดเจนในพื้นที่นี้ ฉันเปิดรับคำแนะนำของคุณ เพื่อความรักของคุณ มันยิ่งใหญ่มาก ชีวิตที่ยอดเยี่ยม เป็นของคุณ ส่วนพลังงานต่ำ ที่เป็นส่วนของฉัน แต่ฉันก็รักมัน ฉันรักมันทั้งสองด้าน ทั้งด้านมืดและด้านสว่างของฉัน ด้วยความตั้งใจและทางเลือกของเราทั้งหมด ช่วยให้เราแสดงออกถึงคุณ กระตุ้นประสบการณ์ และการขยายตัว มันทำงานร่วมกันทั้งหมด ความต้องการของแต่ละด้านเป็นอย่างไร มุมมองที่กว้างขึ้นของคุณ ฉันให้เกียรติคุณ ฉันยอมรับว่าคุณอยู่ที่นั่น ที่นี่ในตัวฉัน ตอนนี้ และฉันให้เกียรติคุณ ฉันยอมรับว่าคุณอยู่ที่นั่น ที่นี่ในตัวฉันในตอนนี้ ฉันปล่อยร่างกาย จิตใจ และชีวิตของฉันให้กับคุณ ฉันรู้ว่าคุณเป็นที่รัก ฉันรู้ว่าคุณมีความสนใจสูงสุดของฉันอยู่ภายในใจ ความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน อยู่ภายในพลังงานนั้น และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนที่เกี่ยวข้อง ฉันเชื่อใจคุณ และฉันก็ปล่อยวาง ฉันคิดว่ามันควรจะได้ผล ฉันยอมทิ้งสิ่งที่แนบมากับผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจง ฉันปล่อยวางความกังวล ความวิตกกังวลต่างๆ ความสงสัย และความกลัวทั้งหมด ฉันปล่อยมือจากผู้คน ฉันปล่อยให้ไป ฉันปล่อยตัวเลขหรือจำนวนเงินออกไป ฉันปลดปล่อยมันไป ฉันปล่อยวางสถานที่ต่างๆ การสนทนา ความคิด และความหวาดกลัว ความคาดหวัง ฉันปล่อยมันไปทั้งหมดในตอนนี้ ฉันหายใจด้วยความที่ฉันเปิดใจ ฉันเรียนรู้ที่จะเดินไปอย่างสมบูรณ์ ฉันปล่อยให้คุณเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างสมบูรณ์ สู่อนาคตของฉัน ในทุกๆเหตุการณ์เรื่องราวทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับฉัน ฉันเห็นคุณเดินไปข้างหน้าของฉัน คุณปูทางด้วยคนที่ยอดเยี่ยม ประสบการณ์ที่น่าทึ่ง และเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยม โอกาสที่ยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยม อุดมสมบูรณ์ บ้านสวยๆหลังใหญ่ สะดวกสบาย สร้างแรงบันดาลใจ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มีชีวิตชีวา ความสมดุลและความเป็นอยู่ที่ดี ความชัดเจนภายใน ความสงบ และการปรากฏตัว ความสุขมากมายที่ผ่านมา และความสุขมากมายของความฝันที่เป็นจริง กระแสน้ำวนในรูปแบบประจักษ์ ฉันเห็นคุณย้ายสิ่งต่างๆไปรอบๆ เพื่อจะได้มีประสบการณ์ชีวิตที่วิเศษที่สุด ฉันเห็นคุณสร้างช่องว่าง เราจะมีการประสานกันอย่างมาก สถานที่ที่สมบูรณ์แบบ เวลาที่สมบูรณ์แบบ ประสบการณ์มหัศจรรย์แห่งชีวิต ทุกสิ่งที่สอดคล้อง เพื่อความดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน และความที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับทุกคน ฉันรู้สึกได้ ถึงความคิดและความรู้สึกที่สอดคล้องกัน กับความต้องการของจิตวิญญาณของฉัน ความจริงของคุณ คือความจริงของฉัน ความจริงที่สุดในหัวใจของฉัน ฉันเห็นเสียงสะท้อน ความสุข สนุกสนาน เขามีอยู่ในความเป็นไปได้ที่เป็นไปได้ ฉันรู้สึกได้ว่า ทุกช่วงเวลาที่ทำให้ชีวิตของฉันเป็นอย่างไร จะมีการวางแผนอย่างสมบูรณ์แบบ ที่จะนำพาฉันไปสู่ความสุขอันยิ่งใหญ่ และไม่ใช่แผนการและการกระทำของฉัน แต่มันเป็นของคุณ รวมทั้งมันเป็นความตั้งใจของฉัน ความฝันอันสนุกสนานของฉัน และแรงบันดาลใจในการกระทำของฉัน ซึ่งผสมกับพลังงานของคุณ ความรักของคุณ ชีวิตของคุณ คุณกำลังถือพื้นที่สำหรับความฝันของฉัน ฝันของฉันคือคุณ เราเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่คือความสนุก มันสนุกจริงๆ แม้ว่าสิ่งต่างๆ จะไม่เป็นไปตามที่ฉันวางแผนไว้ แต่มันก็สนุกมาก ที่ได้รู้ว่า คุณมีสิ่งที่ดีกว่าในใจฉันแล้ว ดังนั้น ความเป็นจริงของฉันจึงเปลี่ยนไป เมื่อฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ฉันให้พื้นที่คุณเข้าถึงความคิดของฉัน และสร้างแรงบันดาลใจให้ความคิดและความรู้สึกใหม่ๆให้กับฉัน ฉันชัดเจน และฉันได้ยินสัญชาตญาณของฉัน ฉันได้ยินเสียงภายในของฉัน ฉันได้ยินจักรวาล คุณช่วยฉันเปลี่ยนไปสู่ความเข้าใจ หรือสถานที่ใหม่ๆ ฉันปล่อยให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงคือศักยภาพ คือศักยภาพใหม่ที่แสดงความเป็นไปได้ใหม่อยู่ที่นี่ ฉันเปิดกว้าง ที่จะเปลี่ยนแปลง เคลื่อนจากความเป็นจริงหนึ่งเดียวอย่างไร้รอยต่อ โหมดหนึ่งของการคิด และความรู้สึกเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง คุณรู้ดีถึงความปรารถนาที่ลึกที่สุดในหัวใจของฉัน คุณรู้การตั้งค่าจิตวิญญาณของฉัน และฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่า คุณกำลังช่วยฉัน ที่จะสัมผัสได้ถึงความสมหวังมากที่สุด ฉันรู้สึกขอบคุณมากสำหรับชีวิตนี้ ขอบคุณ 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 ขอบคุณจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณ Higher Self ของฉัน ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณ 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 จากนี้ไป ครูก็หวังว่า พวกคุณจะเกิดการวางใจ และปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล ได้จัดสรรทุกสิ่งที่คุณปรารถนาให้กับคุณนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ